เฮ้ยทุกคนมาดูนี่ ฉันเจอตัวอย่างของน้อง Maytree ค่ะ อันนี้มันเป็นเสื้อที่แบบว่ามันเป็นเนื้อผ้าเสื้อจริง ๆ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเหมือนเป็นงานแบบใสๆอะเนาะเป็นงานเรซินใสแล้วก็มีความ glitter อันนี้น่ารักมากๆ คือจริงๆอะหลินอยากได้ตัวนี้เลยนะคะ ด้านข้างกล่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ด แบบนะคะ รวม secret แล้วเขาก็บอกว่ามี accessory ให้เต็มไปหมดเลยนะคะ ในกล่องเดียวกันอย่างนี้ ขออนุญาตไปจ่ายเงินก่อนนะคะ ไป เปิดมาฉันก็ยังไม่รู้ มาเป็นซองอย่างนี้ค่ะ ได้ตัวที่อยากได้พอดีหลินได้ตัวหน้ากล่องทุกคน ตอนแรกน้องยังไม่ได้ใส่ชุดนะ ตัวน้องนะคะ เป็นแบบนี้เลยอาจจะต้องปิดนิดนึง ชุดก็ประมาณนี้นะคะทุกคน มีความแบบ glitter นิดนึงนะ ชุดวิงวับสุดๆ อันนี้ก็เป็นคู่มือนะคะ ว่าวิธีการถอดหน้าถอดตาน้องเนี่ยถอดได้เหมือนกันนะคะ ข้อแขนตรงนี้ก็คือสามารถขยับได้หมดเลย น้องมีคู่มือนะสำหรับใครที่แบบแต่งตัวน้องไม่เป็นก็อ่านตรงนี้ก็ได้ สุดท้ายก็จะเป็นการ์ดแบบนี้นะคะ แล้วด้านหลังก็ feel แบบผ้ายิปซีอะไรประมาณนี้เลย มาลองใส่เสื้อให้น้องกันไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือตัวที่หลินใส่เสื้อให้น้องเสร็จแล้ว ส่วนนี้คือตัวโชว์ นี่เป็นไง เหมือนกันเป๊ะอย่างกับฝาแฝด ถ้าเกิดใครมาซื้อก็มาซื้อตามได้เลยนะ น้องน่ารักและน่าเอ็นดูมาก